ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Gear Hub วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปีนั่นคือ สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Travo รุ่นล่าสุดของตระกูล Hilux ในตำนานที่ยกระดับความแข็งแกร่งไปอีกขั้นพร้อมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ดีไซน์ที่หรูหราและสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุงมาเป็นอย่างดีไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือออกไปผจญภัยในเส้นทางออฟโรดที่สมบุกสมบัน Hilux Travo คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับทั้งการทำงานและการเดินทาง ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบห้า Hilux Travo มีความแข็งแกร่งและดุดันโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายรังผึ้งสีดำพร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวคมที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศกันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความบึกบึนพร้อมไฟตัดหมอกและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทางวิบากฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายโฉบเฉี่ยวช่วยเสริมความดุดันในขณะที่ระยะห่างจากพื้นสูงขึ้นและซุ้มล้อที่กว้างช่วยให้รถมีความพร้อมสำหรับทุกสภาพถนนมุมมองด้านข้างเผยให้เห็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางออฟโรดขนาดใหญ่กระจกมองข้างแล ผ้ามือจับประตูสีดำเพิ่มความสปอร์ตพร้อมบันไดข้างที่ช่วยให้ขึ้นลงรถได้สะดวกด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์โดดเด่นฝาท้ายเสริมความแข็งแรงพร้อมตราสัญลักษณ์โตโยต้าอย่างชัดเจนและกันชนหลังที่มาพร้อมมอบันไดขึ้นลงเพิ่มความสะดวกสบายในการบรรทุกสัมภาระด้วยดีไซน์ที่ถูกออกแบบให้มีความลู่ลมช่วยลดแรงต้านอากาศโดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่ง Hilux Travo จึงเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ใต้ฝากระโปรงของ สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Travo ซ่อนขุมพลังขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบดีเซลที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดหรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและตอบสนองรวดเร็วระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้รถสามารถยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นทางหินขรุขระโคลนหรือทะเลทรายระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยโช้คอัพคุณภาพสูงและโครงสร้างแชสซีที่แข็งแกร่งขึ้นทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลขึ้นโดยไม่เสียสมรรถนะในการลุยเส้นทางออฟโรด Hilux Travo ยังมีความสามารถในการลากจูงที่ดีขึ้นทำให้เหมาะสำหรับการขนย้ายของหนักระบบล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้าระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันและโหมดขับขี่แบบออฟโรดที่สามารถปรับได้ตามสภาพเส้นทางช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถพิชิตทุกอุปสรรคได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้โตโยต้ายังพัฒนาให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้นทำให้ Hilux Travo เป็นรถกระบะที่ทรงพลังประหยัดและเชื่อถือได้ ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Hilux Travo ได้รับการออกแบบให้มีความหรูหราและล้ำสมัยมากขึ้นแผงคอนโซลหน้าหุ้มด้วยวัสดุ soft touch พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกเพิ่มความพรีเมียมมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลรถแบบเรียลไทม์และยังมีระบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกหน้าพวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันที่สามารถปรับระบบควบคุมความเร็วเครื่องเสียง และการโทรออกได้อย่างสะดวกสบายเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมตะเข็บเดินได้แบบพรีเมียมช่วยให้การเดินทางไกลสบายยิ่งขึ้นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซนทำให้ผู้โดยสารทุกคนได้รับความสะดวกสบายพร้อมช่องแอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Hilux Travo ยังมาพร้อมกับระบบเสียงคุณภาพเยี่ยมเพื่อให้ประสบการณ์ความบันเทิงที่ดียิ่งขึ้นด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ติดตั้งระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันเพื่อให้มั่นใจว่าการขอ ขับขี่เป็นไปอย่างปลอดภัยสูงสุด ราคาของ สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Travo จะแตกต่างกันไปตามรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือกรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์มาพร้อมกับฟีเจอร์พื้นฐานและเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้รุ่นกลางที่เพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยจะอายุที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ส่วนรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ระดับพรีเมียมฟีเจอร์ออฟโรดและระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบจะมีราคาสูงถึง ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์แม้ว่าจะอยู่ในช่วงราคาที่มีการแข่งขันสูงแต่ Hilux Travo ก็มอบความคุ้มค่าด้วยความทนทานในแบบฉบับของโตโยต้าค่าบำรุงรักษา หนี้ต่ำและราคาขายต่อที่ดี สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Travo เป็นรถกระบะที่ผสมผสานระหว่างพละกำลังความทนทานและนวัตกรรมล้ำสมัยได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับงานหนักการผจญภัยสุดท้าทายหรือใช้ในชีวิตประจำวันรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกด้านโตโยต้าได้นำสูตรสำเร็จของ Hilux มาเสริมด้วยเทคโนโลยีที่ดียิ่งขึ้นดีไซน์ที่แข็งแกร่งขึ้นและความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่มรถกระบะแล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Hilux Travo ใหม่คิดว่าคันนี้สามารถเอาชนะคู่แข่งได้หรือไม่คอมเมนต์บอกเราด้านล่างและอย่าลืมกดไลค์ค่ะ แชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจาก Auto Gear Hub